สวัสดีครับอ๋อผิดด้านโทษทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ เจมส์สุนะครับผมมากับ location ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมเป็นสถานที่ถ่ายงานใหม่ของดูมันดิ <laughs> ก็คือบ้านบันที่คุณครับผมตบมือ ครับผมวันนี้ก็จะมาทัวร์บ้านสี่ไร่อีกเหมือนเดิมไม่ใช่พูดเล่นไม่ใช่นะครับวันนี้ก็คือเจมส์จะมาทำคอนเทนต์กับพี่เนทนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีตอนนี้คือมีเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญเจ้าของบ้านเจ้าของสี่ไร่พื้นนี้ก่อนนะครับผมพี่เนทมานี่เร็ว <laughs> มา
สวัสดีครับผม
มานี้สวัสดีครับว่าไงครับผมวันนี้
สวัสดีครับ
ไม่เราทำ Q&A กันไปแล้วแต่ตอนนั้นคือเรา
อืม
FaceTime กัน
ใช่ครับคือจะมาทำอีกที่นี่
ใช่ แต่จริงๆก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบอาจจะทำแบบใหม่
อืม
ก็เดี๋ยวไปคิดกันอีกรอบก่อนตอนนี้
ได้อ่ะยังไม่คิดมา
โดนสดเลยเมื่อกี้กินไม่ทัน
น้ำสดเลย น้ำสดเลย
โอเคเดี๋ยวไปคิดก่อน
อ๋อ ได้ครับ
ครับผม
แต่ว่า
ว่า
สาวไม่อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่เป็นไร
เหมือนจะมีก็ไม่มี
ก็เดี๋ยวเราไปคิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำอะไรเราก็
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
ได้ครับผมปะตอนนี้เจมส์เริ่มคิดได้แล้วว่าจะให้พี่เนททำอะไรดีแต่ว่าพี่เนทจะทำได้หรือเปล่า
เจมส์ขอมาทำไมพี่จะทำไม่ได้นะครับหึ ทำไม
ทุกคนดูนะเนี่ยเห็นไหมนี่คือตอยแล้วนี่พี่รู้ไหมว่าแบบพี่เตาะเจมส์จนแบบจนเจมส์เริ่มชินแล้วนะแบบ
ชินแล้วเหรอ
รู้สึกแบบเบเบแล้วแบบผมสู้นะตอนเนี้ย
ไม่เขินนะครับ
ใช่ผมแบบ
มา อ่ะถ้าอยากให้เขินก็ พัฒนาความสัมพันธ์ดีครับ
อะไร
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> พัฒนาอะไรเรา
ก็เขาบอกเขาไม่เขินแล้วมันก็ต้องแบบแบบพัฒนา relationship ขึ้นไปดีครับ
เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าปากบอกไม่เขินนะครับ แต่การทำทุกคนลองสังเกตดูนะครับ
ก็ตอนแรกเป็นพี่น้องก่อนพอว่าพัฒนาก็แบบเป็นพี่น้องที่สนิทกันไง
อืม พี่น้องที่สนิทกันอ๋อแล้วพี่น้องที่สนิทแล้วก็ไงต่อ ก็คือพี่น้องที่สนิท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 ไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็
ครับอ่ะขำอะไรครับ เอ๊ะ
เนี่ย
ใกล้ไปไหมอ่ะ
ไปเราไปต่อ
อ่ะไปไปไป
ไปพี่เนทนำเหมือนเดิมพี่เนท
โอเค
อย่าเล่นกับอนนท์นะจำไว้นะอย่าเล่นกับอนนท์นะจำไว้นะ
ใครอานนท์เหรอ
โอ้ยมีอะไร โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนหลังบ้านของพี่เนทเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีสไลเดอร์ด้วยนี่ ครับผมเกมที่เราคิดไว้นะครับผมก็จะเป็นเกมเจมได้ inspiration มาจากคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า Q&A แบบไม่เห็นหน้ากันเลยอยากให้แบบเห็นแบบตัวต่อตัวกันบ้างนะครับผมแบบถามตัวต่อตัวบ้างก็ตอนนี้ถ้าเบิร์ Q&A แบบธรรมดามันจะดูแบบเฉยๆไปนะครับโอนแป๊บนึงแสงแรงจังแสงแดดมันแยงตาไม่เท่ากับสายตาที่แยงใจเอาไม่ฟังให้พูดจบก่อน
ลุกขึ้นดีครับ น้องเขาเล่นมุกครับทุกคน
โอเคครับเรามาย้ายที่ก่อนก็จะเป็นแบบว่าเจมถาม10ข้อ
อืม
พี่เนทถาม10ข้อ
อ๋อคือ
แต่การถามของเราอ่ะถ้าเผื่อเป็นในเจมอ่ะเราจะมีคำแบบบางคำถามที่เราไม่กล้าถาม
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะสวมหัวโขนเป็น
หัวโขนเลยเหรอโอเค
ใช่เป็นนักข่าวงั้นเดี๋ยวเริ่มที่เจมก่อน
ได้เลยครับ
พี่ก็ต้องเป็นแบบดาราท่านหนึ่งเจมก็เป็นแบบสำนักข่าวท่านหนึ่ง
อืม ได้ครับสำนักข่าวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรนะ
อ๋อ สำนักข่าวอะไร
สำนักข่าวเจมนิวส์ละกัน
เจมนิวที่ไม่ใช่เจมนิว
ไม่ใช่เป็นเจมนิว
อ๋อเจมนิว
พูดไม่ได้นะคนนี้พูดไม่ได้นะคนนี้คนนี้พูดไม่ได้นะคนนี้
ไม่ได้ฮะ
แบบ ถ้าเผื่อเราแบบ
เดี๋ยวโดนทุบนะพูดชื่อนี้เดี๋ยวโดนทุบนะ
ใช่จริงจริงคนคนนี้เขาเจ้าที่แรงคนนี้
เออ ไม่แล้ว
ฮะ
เจมเป็นนักข่าวทำอะไรได้มั่ง
ก็เจมอะถามอะไรอะพี่ก็ต้องตอบ
ต้องตอบ
แล้วเจมจะให้พี่ทำอะไรอะพี่ก็ต้องทำอย่าเรื่องมาก
อืม ทำเรื่องมากเลย
ใช่โนเนมอยู่
เอาตอนนี้อยู่
ใครเนี่ยอุ้ย อะไรอะตกใจตกใจตกใจ ตกใจงั้นเดี๋ยวเจมเริ่มที่
อย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างหน่อยดิว่าแบบทำได้ทำได้อย่างเงี้ย
อ่ะงั้น10อย่างใช่ไหมเจมเริ่มอย่างแรกก่อน
อืม
อ้ยนวดหน่อยดิ
นักข่าวนวดได้เหรอครับ
นวดหน่อย ดีจัง
ทำอย่างอื่นนะครับ
ฮะ นวดไง
เอานวดแขน
นวดแขนนวดอีกนวดอีกนวดอีก
นวดอะไรอีก
นวดขา
นวดขา
นวดขาพอแล้วอันนี้เป็นตัวเป็น
อ๋อ
example เป็นตัวอย่าง
โอเคโอเค
ใช่โอเคครับผมแล้วต่อไป
นักข่าวมีนวดอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
เผื่อเมื่อยไงนี่อย่าเรื่องมาก
โอเคโอเค
นี่ถามมากแล้วตอนนี้นี่ใครเนี่ย
ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าดาราหรือนักข่าว
<laughs> โอเคนี่เป็นแบบเป็นตัวอย่างก่อนงั้นเดี๋ยวเริ่มที่เจมนิวเลยนะครับผมไป
ได้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสำนักข่าวมงคลนิวส์นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ดาราหรือว่าศิลปินท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นนักแสดงวัยรุ่นได้ฉายาว่า เน็ตสี่ไร่นะครับผมอยู่ในช่อง YouTube ของ DomundiTV นะครับผมซึ่งตอนนี้มียอดวิวถึง 100,000 วิวแล้วโอ้โหกับคู่จิ้นของเขานะครับผมเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่านะครับผมว่าความรู้สึกของเขาหลังจากที่คลิปนั้นออกไปแล้วชีวิตเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับไลฟ์สไตล์การเป็นอยู่อยู่อย่างไรบ้างผมได้ยินข่าวว่าช่วงนี้นะครับผมเวลาเพื่อนพูดชื่อเขาเขาจะเริ่มทำเป็นไม่ได้ยินแล้วเวลาแบบเรียกก็จะทำเป็นมองไม่ค่อยเห็นคนคนนี้นะครับผมคือคุณเน็ตศิลภพมาเลยครับ คุณเน็ตสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ขึ้นก่อนครับผม
โอเคครับ
อุ้ยทำไมคุณถึงไม่นั่งรออยู่ในบ้านดีครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็เป็น
โอ้โหถ่อมตัว
ไม่คือได้ยินว่าอะไรนะครับ
โอ้โหหัวคุณ
คือได้ยินมาว่าสำนักงานอะไรนะมงคล
ครับ
สำนักข่าวมงคลจะมานี่ก็คือแบบโหดีใจมากดีใจจริงๆแบบ
ดีใจมาก
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับเพราะว่าแบบ
คันไหม
ขาดมาก ไม่คิดไม่ฝันไงครับว่าแบบนักข่าวนี้จะมาเยือนถึงบ้านสี่ไร่อันนี้มาก่อน
เดี๋ยวนี้แบบเพื่อนๆพูดนี่คือคุณไม่ค่อยจะได้ยินเพื่อนๆพูดแล้วใช่ไหมแบบ
คือถ้าเอาความจริงนะตอนนี้เพื่อนไม่ครบแล้ว
เน็ตเน็ตอ่ะคุณจะทำยังไงแบบถ้าเผื่อเรียกเน็ตเน็ต
มา
เน็ต เฮ้ยเน็ต โอเคมันก็เป็นแบบผลพลอยได้มาจาก
อืม
การที่ดังขึ้นใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือไอ้เรื่องเพื่อนไม่ค่อยครบเนี่ยเพราะเหมือนกับเราทำงานเยอะไงเพื่อนเลยไม่ค่อยได้เจอ
อ๋อ
ใช่ครับผม
วันนี้นะครับผม
อืม
ไหนๆแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาสัมภาษณ์
ตื่นเต้นมากเลยเหรอเนี่ยขอจับ
คุณ เหงื่อ
เดี๋ยวหันไปมองแล้วก็
<laughs>
ครับ
ผมตื่นเต้นมากเลยครับผมอยากจะสัมภาษณ์คุณ
อืม ได้เลยครับ ยินดีครับ
ยินดีใช่ไหมครับ
เอาตรงๆป่ะนี่นักข่าวสำนักแรกเลยนะครับ ที่มาเยือนที่นี่นะครับ
จริงเหรอครับ
จริง
โอ้โห
เป็นเกียรติมาก เป็นเกียรติมากครับผม
เกลียด
เป็นเกียรติครับขอโทษทีพูดไม่ค่อยชัดหน่อยเป็นเกียรติมากครับ
อ๋อเป็นเกลียด อ๋อพูดไม่ค่อยชัดเด็กเด็กนอกนี่
อืมไม่เป็นตั้งแต่ก่อนไปครับ
ใช่ไหม มันมั่นใจหน่อยดีเมื่อกี้
อ๋อมั่นใจหน่อยโอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าโอเคครับผมงั้นเราจะเดินถามไป
ได้เลยครับผม เดินถามไปทางนู้นดีกว่าไหมครับ มันร่มกว่าไปทางนี้
หรือว่าจะให้อยู่นี่ต่อครับ
แล้วแต่เลยครับผม
ตอบเลย
ไหนก็ได้
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เสียงคุณ
อ๋อ
โอเคครับผมเรามาจริงจังกันบ้างดีกว่าเราเล่นมามากพอแล้วโอเคครับผมกับคำถามแรกเลยดีกว่าครับผม
ได้ครับผม โอเคครับ ได้ครับผม
รู้สึกอย่างไรบ้างกับฉายาที่คุณเพิ่งได้มาเน็ตสี่ไร่
โอ้ในสี่ไร่เลยเหรอครับเนี่ยสำนักข่าวคุณนี่คุณเป็นคนตั้งหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมมาจากคลิปทัวร์บ้านสี่ไร่นี่ไงนี่ขึ้น
อ๋อ
pop-up เห็นไหม
จาก
ที่คุณถ่ายกับคู่จิ้นที่ชื่อว่าเจมที่แบบว่าหน้าตาจะ น่ารักมากๆใช่หล่อหล่อแบบหล่อมากๆโอ้โหปลาล่ำเหลือคนนี้ผมชอบมากๆคนนี้
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มน่ารักน่ารักอะนะ อืม ชอบมากเลยเหรอ
ใช่ชอบมากเลยคนนี้
ชอบมากเลย
ใช่ที่สุด
อืม
อือหือ
อืม
อืม คุณเรียกปากไว้
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับเหมือนกันครับ
โอเคครับผมคุณรู้สึกไงบ้าง
อ่ะ ก็รู้สึกคือจริงๆต้องโหเป็นเกียรติมากครับที่แบบรายการ DomundiTV นะครับแบบโหแบบเข้ามาถ่ายทำที่บ้านเรา แล้วแบบแบบมีน้องเจมส์สุภามงคลมาด้วยก็แบบโหเป็นเกียรติมากครับผมดีใจแล้วก็คนก็ได้เห็นบ้านเราที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับไม่เคย
ครับ
โซเชียลมีเดียมากขนาดนี้คนดูตอนนี้ก็เป็นแสนแล้วเนาะก็ดีใจครับผมที่
ใช่ครับ แสนวิว
แสนวิวแล้ว
จริงปะเนี่ย
ก็เมื่อกี้คุณก็พูดอยู่แสนวิว
เอาเหรอเฮ้ย
อ๋อ
ลืมตัวเจมส์นิว
นักข่าวช่องนี้
มงคลนิวมงคลนิวขอโทษโอเคครับ
นักข่าวช่องนี้ยังไงครับเนี่ย
รู้แล้วพอถึงแสนวิวปุ๊บคุณรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยรู้สึกแบบ I'm so proud คือแบบดีใจครับ เพราะว่าไม่คิดว่าใครจะมาดูเราแสนคนอย่างนี้ก็เหมือนกับเราสามารถที่แบบเขาใช้คำว่าตกใช่ไหมครับ ตกคนจากนอกด้อมเข้ามาในแบบ
ชอบในสิ่งที่เราเป็น
ชอบในสิ่งที่เราเป็นใช่ครับผมก็ มาดูเรื่อยๆนะครับฝากด้วยนะครับ
หัวใจเต้นแรงมากเลยนะ
จริงไหมเนี่ยไหนคุณจัด
รู้ผมรู้สึกแบบมันใหญ่ๆขึ้นด้วยนะ คำถามที่สอง
สักทีครับโอเคครับ
<laughs> คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่คุณได้เริ่มเล่นซีรีส์วายเป็นครั้งแรกเพราะว่าที่ผ่านๆมาผมในฐานะเป็นนักข่าวผมก็จะเห็นคุณแบบวิ่งไปวิ่งมาในม 6/5
มาโอ้ยคุณตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ผมติดตามครับผมติดตามผมชอบมากเลย
โอ้ ชอบผมเหรอครับ
พี่นิกกับผมชอบมากเลย <laughs> เราก็ได้ยินข่าวว่าได้ทำงานร่วมกับน้องนิกคุณเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตอบคำถามแรกก่อนเลยครับ
ได้เลยครับก็เอาตรงนะ ถ้าแบบคือตอนแรกที่พี่ออฟติดต่อมาก็ตื่นเต้นมาก เพราะเหมือนกับหนึ่งเราไม่เคยแบบซีรีส์วายเอาถ้าความจริงๆเอาเนี้ยเราไม่เคยดูเลย แล้วก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับซีรีส์วายเลย เพราะเหมือนกับเราอยู่เมืองนอกเราก็แบบไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้ไงแล้วพอแบบพี่ออฟไม่ติดต่อมาเราก็กังวลนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราจะเล่นได้ไหมเพราะเราไม่เคยเล่น
ครับผม
แล้วแบบเราไม่เคยเหมือนกับอ่ะแต่หนึ่งคือที่แบบมันสามารถน่าจะเป็นไปได้เพราะเหมือนกับเนทเรียนชายล้วนมาก่อนแล้วเวลา
ครับผม
นั่งตักหอมแก้มกันจูบกันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของชายล้วนไง
เดี๋ยวก่อนคือจูบมันปกติเหรอ
ปกติดีก็คือเวลาเล่นกันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้กันไม่มันดูออกว่าอันไหนเล่นอันไหนจริง
ครับผม อันนี้คือเล่น
ใช่ครับอันนี้คือเล่นครับทำไมคุณอยากให้ผมจริงเหรอครับ
อ๋อ ไม่ได้เอ้ย
ไม่ได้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 
ใจหายหมดคุณนี่แสดงว่าถ้าเผื่อมีนักข่าวคนอื่นมาคุณก็ทำแบบนี้หมดเลยดิ
ก็ยังไม่มีนะค่ะนี่ ก็บอกช่องแรกเลยที่เป็นเกียรติมากเลยครับ
คนแรกเหรอ ช่องแรก เป็นช่องสุดท้ายแล้ว
เอาไปช่องสุดท้ายแล้วครับ
โอเคครับส่วนคำถามที่3นะครับผม การที่ได้เล่นซีรีส์วายคู่กับน้องเจมส์สุมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอบตามความจริงนะครับ
ความจริงเหรอครับ
ใช่ผม no แบบ
คือตรงๆนะครับตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกเข้าไปไม่รู้จักใครเลยแล้วแบบพอเห็นหน้าน้องคนนั้นก็แบบ ใครวะอะไรอย่างงี้แต่แบบพอรู้ว่าแบบได้มาคู่กันก็แบบโหเป็นเกียรติมากอีกทีนึงครับ
เป็นเกียรติที่แบบว่าให้เกียรติ
เป็นเกียรติรอเรือให้เกียรติเขาเหมือนกับเฮ้ยน้องเขาน่ารักมากเพราะเราเหมือนกับเฮ้ยเห็นจากออกซิเจนอย่างเงี้ยครับเขาก็วิ่งไปวิ่งมาเหมือนกัน
อ๋อรอเรือ
<laughs> เราเล่นไม่ก็คือตอนเอาพี่ยังไม่เคยดูออกซิเจนแต่เหมือนกับพอรู้ว่าแบบเจมได้คู่กับเจมแล้วเหมือนกับโอเคน้องเคยผ่านมาซีรีส์วายมาแล้วจากออกซิเจนเวลาเรามีอะไรเราก็ถามน้องเขาเลยว่าการเข้าหายังไงเพราะเหมือนกับเราก็เคยแบบเคยเหมือนกับลองดูแล้วว่าเราเข้ากันไหมเล่นคู่กันไหมเราเหมือนกับบางทีเราก็แบบเกรงๆเพราะกับผู้ชายเราก็ไม่เคยเล่นถูกป่ะ
ครับผม ครับผม
อันนี้พอแบบได้น้องเจมมาน้องเจมก็เหมือนกับเป็นคนกล้าแสดงออกกล้าสอนกล้าอย่างงี้ก็ดีใจครับที่ได้คู่กับน้องเจมครับผมแต่ไม่รู้ว่าน้องเขาจะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราต้องรอสำนักข่าวอีกสำนักข่าวหนึ่งไปถามเขานะครับ
ถ้าเผื่อแบบน้องเจมส์สุได้ยินแบบนี้ก็น่าจะชื่นใจไป
จริงแล้วครับเนี่ยโอ้โห
ใช่จริงๆครับโอเคครับผม
ดีใจเหมือนกัน
คำถามที่4ร้อนไหม
ร้อนครับผม
นั่งดีกว่าไหมครับ
ได้ครับผมไป
โอเคครับผมไปนั่งดีกว่า โอเคครับคำถามที่5 นี้น่าจะเป็นคำถามที่แบบเป็นจุดไฮไลท์ของการถามเลย
ครับ ได้แล้ว
อันนี้ผมขออนุญาตถามนะครับก็คุณคิดว่าการเล่นซีรีส์วายมันทำให้แบบชีวิตคุณหรือว่าการทำงานของคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ถ้าเอาจริงๆจริงๆนะครับคือเรื่องกระทบแรกๆก็คือเป็นเพื่อนครับผมเพราะเหมือนกับหนึ่งเราเรียนมากับเพื่อนหลายแบบสหด้วย
โทษนะครับผมครับผมครับ
ครับผมด้วยเพื่อนอ่ะเวลาเรามาเล่นซีรีส์วายเราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ด้วยหรือแบบมีรูปคู่กับคู่จิ้นเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วที่เหมือนกับเพื่อนเราก็จะไม่ชินเหมือนกับแบบก็จะมาแซวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับผมก็แต่เรารู้สึกว่าแบบตอนนี้มัน2011แล้วอ่ะ
เออ
เอ้ย21 อย่าตัดเอาตัดแน่นอนตัดเข้าแน่นอน2021นะครับผมก็รู้สึกว่าแบบมันสังคมควรเปิดกว้างแล้วช่วงนี้เดี๋ยวนี้คือแบบมันไม่จำกัดเพศแล้วว่าแบบเพศไหนจะรักกันหรืออะไรอย่างงี้มันแบบไม่ใช่แค่ชายหญิงเพราะเหมือนกับรู้สึกว่าแบบเพศมันไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยชายต้องคู่กับหญิงนะหญิงต้องคู่กับชายนะความรักมันไม่จำกัดว่าแบบต้องเพศไหนอยู่ด้วยสบายใจแล้วแบบอยู่ด้วยแบบรู้สึกดีเป็นคนดีในว่ามันก็โอเคแล้วครับผมคิดว่าคำถามเนี้ยที่แบบเป็นไหมเล่นซีรีส์วายเรารู้สึกยังไงผมรู้สึกว่าแบบ
ครับผม อืม
มันไม่ควรถามอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ยคือถ้าทุกคนอยากยกระดับความเท่าเทียมกันชายหญิงหรือว่าเพศทุกเพศเราไม่ควรถามคำถามนี้ครับเข้าใจไหมครับสำนักข่าวสุภมงคล
สุภาพปก
เจมส์สุเอ้ยเอ๊ะสำนักข่าวคุณนั่นแหละครับไม่ควรถามครับคำถามนี้
<laughs> ผมขอโทษครับแต่คุณตอบ
ใช่ครับผม
ถ้าผมแต่คุณตอบดีมากเลยนะจริงๆครับ
แต่นี่คือความเป็นจริงนะครับผมรู้สึกว่าแบบถ้าทุกคนอยากได้ความเท่าเทียมกันอ่ะคำถามนี้ควรตัดออกไปได้แล้วครับ
จริงๆก็ถ้าเผื่อสำหรับผมผมคิดว่ามันก็ถูก
ใช่ขอให้เป็นคนดีก็พอครับ
ใช่แบบต่อให้จะแบบเป็นเพศไหนหรือว่าจะชอบแบบไหน
อืม ใช่
ก็แบบมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาซึ่งเราควรที่จะ Open world เปิดกว้าง
Open World ครับเปิดกว้างครับผมใช่ครับ
ใช่ใช่ครับผมมาคำถามต่อไปนะครับแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่คุณแบบได้มาทำงานร่วมกับดูมันดิแล้วครับผม
เอาตรงๆนะครับตอนแรกก็แบบเงาก็ตื่นเต้นเพราะเงาเป็นคนที่แบบการเข้ากับคนอื่นอ่ะยากในช่วงแรกมากๆเพราะมันเป็นคนขี้เขินขี้อายแล้วพอแบบเข้าไปปุ๊บคือสนุกดีใจชอบเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นได้ครอบครัวใหม่ครอบครัวหนึ่งเลยครับเรารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่ามันไม่เบื่อชีวิตมันมีสีสันมากขึ้น
ครับผม อา เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
の虜にな。
ช่วงนี้ผมแบบติดตามใน IG ใน Story คุณก็คือแบบมีคนเข้าบ้านคุณแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะจริง
อ๋อถ้าเรื่องนั้นน่ะคือจริงๆคือเนทเป็นคนขี้เหงาด้วยครับ
ๆอา
ก็เลยสมมติถ้าแบบมีคนมานอนด้วยมาอยู่ด้วยก็จะชอบครับสนุกดีครับผมแล้วก็
ใครที่มานอนบ้านคุณบ่อยสุดครับช่วงเนี้ย
นคสครับผม
ใครเหรอครับ <laughs> มาอีกแล้วเหรอคนนี้โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องนัทน่ารักกว่าในรูปเยอะเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นคส
คนเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
บ้านใกล้กันเนี่ยครับมานอน
อ๋อบ้านใกล้กันอ๋อมานอน
ขอยืมนอนหน่อยนะครับพี่เจมส์
อีกแล้วเหรอครับอ๋อได้ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ครับผมเจมไปทำงานอยู่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ นี่นักข่าวครับนี่นักข่าว
อ๋อนี่นักข่าว
ผมมาจากสำนักข่าวมงคลนิวส์ครับผม
ใช่ครับผมเป็นสำนักข่าวแรกที่เข้ามาสัมภาษณ์
อ๋อ
เหยียบบ้านใช่ครับผม
พี่
ครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
อุ๊ยหอมนะเนี่ยตัวหอมนะเนี่ย
อ๋อฉีดน้ำหอมมาครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับเชิญเลยครับ
โอเคครับผม
ได้
<laughs> ส่วนคำถามที่7นะครับผมที่ผมอยากจะถามก็คือตอนนี้ คือคิดคือคุณคิดไหมว่าแบบถ้าเผื่อสมมุติว่าไม่ได้เล่นซีรีส์วายแล้วหรือว่าไม่ได้แสดงแบบหนังหรือว่างานในวงการบันเทิงคุณอยากจะทำอะไร
อืม คือจริงๆอะอยากทำอะไรเหรอคือถ้าอยากทำจริงๆอะอยากใช้ชีวิต
อ๋อ
คือยังไม่อยากทำงานคือถ้าอยากทำอะไรที่ถ้าถามว่าอยากทำอะไรก็คืออยากใช้ชีวิตอยากไปเที่ยวอยากไปแบบเจอคนเยอะๆ
อาครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าทำงานอะไรอ่ะก็อยากถ้าความฝันคืออยากเป็นนักบินอย่างที่เคยบอกครับแต่ว่าทีนี้เหมือนกับตอนนี้โควิดก็ตัดไปก็เหมือนกับแบบแบบธุรกิจแล้วกันครับนักธุรกิจ
อ๋อ ครับ
ใช่ตอนนี้ก็คงทำร้านอาหารครับอังโลฝากเลยนะครับผม
อื ม
ร้านอร่อยครับถ้ากินไปแล้วก็อาจจะติดใจก็ได้นะครับนักข่าวเคยกินไหมครับ
ติดใจ อ่าผมไม่เคยกินอาหารครับแต่ผมเคยกินเจ้าของ
เคยกินเจ้าของ
<laughs>
ได้เหรอนักข่าวครับนักข่าวกินคนไหนบอกผมได้เลยนะครับผม
อ๋อคนที่เป็นเชฟครับผมคนที่เป็นเชฟใช่ครับ
เอาไปเชฟเอ๊ะเพื่อนเพื่อนงงกันนะ
<laughs> โอเคครับอันนี้เป็นคำถามที่8แล้วตั้งแต่ผมเข้าบ้านคุณมาเนี่ยผมแบบลองสังเกตดูผมไม่เห็นแบบสัตว์เลี้ยงเลยคือคุณไม่เลี้ยงสัตว์เหรอ
อ๋อคือเอาตรงๆอันนี้นะเลี้ยงสัตว์ครับแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะย้ายมาบ้านที่นี่
อ๋อ
แต่จริงๆย้ายมาแล้วก็มีแต่ทีนี้มันเสียแล้วเป็นแมว
อ๋อเป็นแมว
แต่เขาแก่แล้วใช่ครับแต่พอทีเนี้ยบ้านขนาดนี้ถ้ามีก็คงหายแล้ว
เออใช่มันกว้างมากจริงครับ
ใช่แต่คือถ้าความเป็นจริงตอนนี้ก็ตอนเนี้ยคือเนทไม่ได้เลี้ยงนะแต่ว่ามันมาเองแมวมันมาเองเพราะเหมือนกับบ้านเนี้ยชอบให้อาหารมันแล้วมันก็มาอยู่แต่แบบถามว่าเลี้ยงไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่าเลี้ยงมาอยู่เลยแต่แบบพอมันมาก็เทข้าวให้มันก็ไม่กลัวคน
อ๋อ
นี่คุณฟังผมอยู่ไหมครับเนี่ย
อืม ฟังครับฟังผมก็แบบคิดผมก็คิดภาพตามว่าแบบเวลาที่คุณให้อาหารแมวหรือให้อาหารสัตว์แบบมันจะแบบมันจะรู้สึกแบบ feel เป็นยังไงแบบส่วนคำถามนี้ในดูมันดิครับเขาเลื่องลือมากว่าคุณสามารถแบบสักให้คนหยุดได้ <laughs> ใช่ไหมครับ
คือเอาตรงๆปะในที่เนผ่านมาแล้วเนรู้สึกว่าเนสามารถทำได้
อ่า
แต่เวลาที่เขาเรียกอะไรถ้าเล่ามันก็จะยาวแต่แบบเนสสามารถทำได้จริงๆ
อ่า
เนรู้สึกเพราะว่าคือถ้าพูดจริงๆแล้วอะแม่เนทำได้
แล้วพี่
แล้วเนก็ทำได้
ทำได้เหรอ
เออใช่ซักทิปอะเดี๋ยวรอเอาอะไรก็คือทำได้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน
แต่ว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ครับผมมันไม่ได้สามารถแบบเราสามารถทำได้100%แต่มันเคยทำได้
อ่า อืม
แล้วทำได้หลายๆครั้งด้วยแต่ครั้งที่ทำโชว์กับทำไม่ได้
อืม อืมอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายเป็นจุดไฮไลท์ของรายการนี้เลย
<laughs> ได้ครับผม อืมครับผม
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่แบบว่าคุณโดนโจมตีว่าคุณผิวคล้ำเกินไปคุณผิวแทนเกินไปเกินที่จะเล่นซีรีส์วายซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะแต่คุณสามารถพูดได้
ไม่เห็นด้วยเหรอ เอาตรงผมโดนโจมตีอันเนี้ยผมรู้สึกว่าชิลมากรู้สึกว่าแบบผมว่าเขาเป็นแฟนคลับผม เขาให้ความสนใจผมมากไปหน่อยจนที่แบบเฮ้ยเนทแบบผิวคล้ำเกินไปไม่เหมาะกับบทนี้นะผมว่าเขาน่าจะแบบกังวลหรือว่าเป็นห่วงผมมากกว่าเนี่ยเขาเลยมาเตือนแต่ด้วยความเตือนเขาอาจจะรุนแรงไปหน่อยแต่ผมรู้สึกว่า
อืม อืม ใช้คำพูดไม่เหมาะสม
ใช่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมแต่ว่าก็นั่นแหละครับเขาเป็นแฟนคลับผมแหละผมดูออก
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะพูดไม่ดีขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับเรื่องสีผิวเรื่องอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบมาตัดสินแล้วว่าแบบสีผิวไม่เหมาะคนนี้ไม่เหมาะหรือยังไงมันดูที่แบบการแบบความสามารถมากกว่าเดี๋ยวนี้ความสามารถคือเอาตรงตอนเนี้ยปัจจุบันอะคนเก่งก็เยอะถูกไหมครับ
ต้อง ใช่ครับ
คือดารามีทั้งผิวสีผิวไม่สีหรือผิวขาวหรือผิวอย่างเงี้ยคือผมมองว่าแบบมันไม่ใช่อุปสรรคที่จะแบบมาตัดสินว่าคนนี้ไม่เหมาะดังนั้นผมรู้สึกว่าแบบเราควรมองระยะยาวในการแบบคนที่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับผม
ใช่ครับ
ผมมองว่าแบบอันนี้คือเรื่องชิลของผมมากแต่ผมก็ต้องขอบคุณนะครับมีคนทุกคนมาแบบส่งกำลังใจให้ผมเยอะแยะเลยว่าแบบเอ้ยโอเคนะสู้ๆนะหรือแบบคือเอาตรงนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ที่แบบเพื่อนเรามีเพื่อนที่เนแบบทักมาแบบเอ้ยมึงคนนั้นคือใครอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้ไหมอย่างเงี้ยคือเนรู้สึกแบบเอ้ยขอบคุณมากความรักของเพื่อนหรือคนรอบข้างเนใช่เนก็เลยต้องขอบคุณคนนั้นด้วยครับแฟนคลับคนโปรดของคนนั้นของผมด้วยครับว่าที่แบบทำให้ผมได้เห็นว่าแบบเฮ้ยมีคนรักผมเหมือนกันที่แบบอาจจะรักน้อยกว่าคุณ
อืม
แต่แบบเขาก็ยังอยู่รอบๆตัวผมเขาครับ รักนะครับ I love you
ครับผมก็เท่าที่คุณพูดมาคือผมก็เห็นด้วยแล้วที่ผมถามไปแบบเนี้ยคือผมอยากจะเปิดกว้างให้คนแบบอื่นๆที่เขาแบบว่ายังแบบ
ครับผม
ยังมองว่าการที่เราผิวขาวก็จะได้แบบได้ผลดีกว่าการที่เราผิวดำเราจะได้ผลเสียกว่าซึ่งผมรู้สึกอะมันไม่ได้เกี่ยวกัน
อืม ใช่ผมรู้สึกว่าแบบการเป็นตัวเองอะคืออะไรที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าเหมือนกับรู้สึกว่าแบบ
ใช่จริงๆผมคิดว่า
เขาเรียกอะไรอะคนเรามันมีความดีหรือว่าความที่แบบ unique ไม่เหมือนกันถูกป่ะคือเราแบบอะสมมติเจมส์ดีในแบบที่เจมส์พี่ดีในแบบที่
ใช่ มงคลครับมงคลมงคล
มงคลโอเค โอเคมงคลดีในแบบมงคลเสียภพดีในแบบศิลภพมันก็เหมือนกับทุกคนเอาความสามารถหรือความชายของตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นไม่จำเป็นที่เราต้องไปเหมือนใครเว้ย
ใช่ ใช่
ใช่พี่รู้สึกอย่างนั้น
คือเอาจริงๆผมคิดว่าการที่คุณได้เล่นบทของคิงอันนี้คือความคิดของผมนะมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าผู้จัด
อืม อืม
มันอยู่ที่แบบคนเขียนบทด้วยแล้วก็อยู่ที่คนทำบทด้วยแล้วก็อยู่ที่แบบผู้จัดทำด้วยว่า
อืม อืม
ตัว character เนี้ยเหมาะสมกับเรื่องนี้เฮ้ยเบาๆหน่อยรถอะ
อืม
ต่อนั่นนะครับก็ผมก็คิดว่าแบบมันอยู่ที่ความเหมาะสมของเขาแล้ว
อืมมันก็ขอต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบเหมือนกับจะพี่ออฟหรือผู้จัดที่แบบเลือกเน็ตมาในตรงนี้เน็ตก็จะไม่ได้แบบสัญญานะแต่วันนี้จะเหมือนกับบอกตัวเองว่าแบบนี้จะทำให้มันดีที่สุดครับ
ใช่ ครับผมครับเฮ้ยคุณตอบกินใจผมมากเลย
กินใจเหรอ
จริงกัน
ไหนลองกินสิ
กินใจอะครับ
กิน
แหมเดี๋ยวนี้เห็นเล่นก้าวมงก้าวมาเบ่งยงเบ่งใหญ่
มาอันนี้บางแค่ 10%
คำถามสุดท้ายแล้วครับผมขอเสริมนิดนึงเป็นคำถามที่แบบมี
ได้ครับผม
feedback มาเยอะมาก
จริงป่ะครับเนี่ย
จริงครับผม
โอ้ยสำนักข่าวคุณมีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับผมสำนักข่าวมงคลนิวแน่นอนอยู่แล้วคุณเป็นคนที่แบบ
โอเคมงคลนิวส์
ชอบคลั่งรักจริงหรือเปล่า
ผมว่านักข่าวอยากรู้เองมากกว่า <laughs> ก็ถามว่าคลั่งรักจริงไหมมันบอกไม่ได้เพราะมันเป็นคำที่แบบไม่มีอะไรจะมาอธิบายอะครับผมมันเป็นแบบความรู้สึกดีๆเราแสดงยังไงเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ
รักก็คือรัก
รักก็คือรัก
ต่อครับต่อ
ได้ก็ไม่รู้ว่าก็คือทำไปคือทำด้วยใจจริงๆก็เรารู้สึกยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะจะถามว่าคลั่งรักไหมคือเอาตอนแรกคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราไม่รู้ว่าคำว่าคลั่งรักคือมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นการเอ็นดูหรือเปล่า
ใช่เนยก็มองว่าแบบแบบเนยรู้สึกดีด้วยก็ทำอย่างนั้นแต่ถามว่าคลั่งรักเนยก็โอเคแต่แบบ <laughs> อันนี้คือไม่ได้ยอมรับใช่ไหมแต่แบบคือเหมือนกับมันก็แบบมันไม่รู้ว่าเนี่ยคลั่งรักหรือเปล่าแต่คือทำด้วยใจอะครับผมมันก็แบบรู้สึกดี
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเนสศิลภพมากเลยครับตอนนี้ก็กินเวลาคุณเนสไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมต้องไปสัมภาษณ์อีกคนนึงก่อน
ได้ครับผม จริงไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมโอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวก่อน <laughs> ผมอยู่นี่โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเนสศิลภพมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมุมมองของคุณเนสศิลภพมากขึ้นนะครับ
ได้ครับผมครับ ได้ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่สละเวลานะครับผมไปก่อน
ได้ครับยินดีครับเป็นเกียรติครับสวัสดีครับ
ได้ครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ